สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ หมู่บ้านนินจาอิกะนะฮะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดมิเอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปรับชมหมู่บ้านนินจานะครับ เราจะรู้จักนินจาชาวญี่ปุ่นนั่นก็คือฮัตโตริฮันโซนะครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่หมู่บ้านของฮัตโตริฮันโซหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ เรื่องประวัติศาสตร์ไม่ต้องถามผมนะครับ เพราะผมไม่รู้นะฮะ มีเวลาเลยอยากจะพาทุกคนมารับชมหมู่บ้านนินจานะฮะ เป็นเส้นทางผ่านของผมวันนี้นะครับทุกคน จุดนี้เป็นร้านค้านะครับ ของฝากสำหรับเด็กๆและผู้ใหญ่นะครับ เป็นเครื่องแต่งกายแล้วก็ขนม ขบเคี้ยวนะฮะ แบบนินจานะครับทุกคน นี่ครับ อีกะเรียวนะครับ หมู่บ้านนินจานะครับทุกคน ที่นี่มีการแสดงโชว์ของนินจาด้วยนะครับ ค่าเข้าชมอยู่ที่ 500 เยนนะครับ ผู้ใหญ่และเด็กราคาเดียวกันนะครับ Performance Show Now Playing นะครับ นินจาอิกะนะครับ นี่คือปราสาทอุเอโนะ Castle นะครับ อยู่ที่จังหวัดมิเอะนะครับทุกคน ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เดิมทีผมตั้งใจจะพาทุกคนมารับชมความลึกลับของหมู่บ้านนินจานะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ที่ดูแลหมู่บ้านนินจาเขาแจ้งมาว่า ผมไม่สามารถถ่ายทำวิดีโอได้นะครับ เพราะว่า มันคือความลับของหมู่บ้านนินจานะครับ ถ้าทุกคนสนใจที่จะรับชมความลึกลับของหมู่บ้านนินจาก็ ต้องมาเที่ยวที่จังหวัด มิเอะเองนะครับ วันนี้ก็เลยเดิน ลัดเลาะป่าเข้ามาดู ปราสาทหลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มีอยู่หลังเดียวนะครับ ปราสาทอูเอโนะ Castle นะครับ เป็นปราสาทของจังหวัดมิเอะนะครับ ก็อยู่ติดกับหมู่บ้านนินจานะครับ เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไป รับชมภายในของปราสาทหลังนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ไม่สามารถนำเสนอความลึกลับของหมู่บ้านนินจาให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ สำหรับค่าเข้าชม ปราสาทแห่งนี้อยู่ที่ 600 เยนนะครับ นี่คือบ่อน้ำของปราสาทนะครับ ด้านบนของปราสาทก็เป็นการจัด แสดง เครื่องใช้สมัยก่อนนะฮะ แล้วก็เป็นร้านค้านะฮะ เป็นร้านค้า นี่คือ ภายในตัวปราสาทนะครับทุกคน ก็จัดแสดง เหมือนกับพิพิธภัณฑ์นะครับ เครื่องใช้ ของซามูไรในอดีตนะครับ นี่คือชุดเกราะนะครับ สมัยก่อนคนญี่ปุ่นจะตัวเล็กมากนะครับ สังเกตได้จากชุดเกราะนะฮะ จะเป็นชุดเกราะขนาดเล็กนะครับทุกคน มีจัดแสดงเกี่ยวกับหมวกของซามูไรนะครับ มีปืนแก๊ปด้วยนะครับ หรือว่าปืนคาบศิลานะครับ นี่ดาบซามูไรนะครับ จะเห็นได้ว่าดาบนั้นค่อนข้างจะเล็กมากนะครับสำหรับดาบซามูไร ของคนญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับดาบของคนไทยในอดีตนั้น เทียบกันไม่ได้ครับดาบของคนไทยนั้นจะเล่มใหญ่มากนะครับเพราะว่าคนไทยในอดีตนั้นตัวใหญ่มากครับ คนญี่ปุ่นในอดีตตัวเล็กครับแต่ตอนนี้สลับกันใช่ไหมครับคนญี่ปุ่นตัวค่อนข้างใหญ่ครับ คนไทยก็จะตัวเล็กกว่าคนญี่ปุ่นนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้เป็นอานม้านะครับ นี่เป็นพัด สมัยโบราณนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับ สำหรับปราสาทหลังนี้สร้างด้วยไม้นะครับโครงสร้างทั้งหมดเป็นไม้นะครับ ด้านนอกจะเป็นหินกับปูนนะครับ ขึ้นมาชั้น2ก็ยังเป็น พิพิธภัณฑ์นะที่จัดแสดงเกี่ยวกับเครื่องใช้ของซามูไรในอดีตนะครับ แล้วก็ รูปถ่ายของปราสาทตั้งแต่อดีตนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ เรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆนะฮะ ก็ ให้รับชมพอนะครับ เรื่องประวัติศาสตร์ผมไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่นะครับ ก็ให้รับชมบรรยากาศภายในของปราสาทก็พอนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปรับชมอีกชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นนี้ค่อนข้างจะขึ้นไปสูงนิดนึงนะครับ สำหรับโชกุนที่พักอาศัยอยู่ปราสาทนี้ก็น่าจะลำบากนิดนึงนะ ถ้าอายุเยอะเพราะว่า เดินค่อนข้าง จะสูงมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านบนก็ จะแสดงเกี่ยวกับรูปภาพในอดีตนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ ว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้ชมเฉพาะบรรยากาศภายในด้านบนนะครับ ลมที่นี่แรงนะพัดเย็นสบายนะครับ มองออกไปนอกตัวปราสาทก็จะเห็น เมือง มิเอะนะครับ ตรงด้านหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านนินจานะครับ น่าเสียดายที่ผมไม่สามารถถ่ายทำให้ทุกคนได้รับชมครับ เพราะว่าเขามีกฎนะครับ ห้ามถ่ายทำถ่ายได้แต่ว่าห้ามอัปโหลดลง YouTube นะครับ ก็เลยให้ทุกคนรับชมเฉพาะบรรยากาศของปราสาทนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น โรงเรียนนะฮะแล้วก็ท้องไร่ท้องนาของ คนญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับเพราะอยู่ในช่วงฤดูร้อนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ครับเดี๋ยว พาลงไป ชั้นล่างแล้วนะครับด้านบนก็จะประมาณเท่านี้นะครับทุกคน นี่ครับดูความชันของบันไดนะครับ สวัสดีครับคุณคิมุระทากายะครับนี่คือดารานักแสดงชาวญี่ปุ่นที่ผมชอบนะครับคิมุระซัง ก็มาเที่ยวที่นี่แล้วนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับภายในของปราสาทแห่งนี้นะครับ ก็จัดรูปแบบเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชมกันนะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปรับชมรอบๆปราสาทอีกทีหนึ่งนะ กำแพงหินนะครับรูปแบบของปราสาทที่ประเทศญี่ปุ่นก็จะสร้างคล้ายๆกันนะครับ ภายในตัวโครงสร้างจะเป็นไม้นะครับ แล้วก็ผนังด้านนอกจะเป็นหินผสมกับปูนนะครับทุกคน こんにちは。
รอบๆปราสาทก็จะเป็นคูน้ำนะครับ คูคลองที่เป็นรูปแบบโครงสร้างของปราสาท ญี่ปุ่นนะครับ ทุกๆปราสาทก็จะมีคูคลองล้อมรอบนะครับ เพื่อใช้ในการป้องกันข้าศึกศัตรูนะครับ และทั้งหมดนี้คือ ueno castle นะครับ ปราสาทของจังหวัดมิเอะ ซึ่ง สร้างใกล้กับหมู่บ้านนินจานะครับ และวันนี้ผมก็ไม่สามารถพาทุกคนเข้าไปรับชมหมู่บ้านนินจาของฮัตโตริฮันโซได้นะ เพราะว่าเขามีกฎระเบียบไว้ว่าถ่ายทำวิดีโอได้แต่ห้ามอัปโหลดลง YouTube นั่นคือกฎกติกาของเขานะครับ ดังนั้นผมก็ไม่ถ่ายทำนะเสียเวลานะฮะ ก็ให้ทุกคนได้รับชมปราสาทที่ ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านนินจาฮัตโตริฮันโซนะครับ ที่จังหวัดมิเอะนะครับทุกคน วันนี้ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ